สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งมาเบิ่ง พ่อกับแม่เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ สองสองตายาย สองตายาย สองตายายเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ สองตายายทำอะไรคะ
ตำเสื่อตำเสื่อตำสาด
ตำเสื่อตำสาด คนขยันแห่งชาติ ตากับยายเป็นไง
อืม
เดี๋ยวสิได้สาดสิได้เสื้อพื้นหนึ่งพี่น้องเบิ่ง ไม่ธรรมดานะคะนี่ วิธีวิธีแบบธรรมศาสตร์ ต้องสอดเข้าไป สอดไปผล สอดตามตากับยาย อืม บ่ได้ใส่เครื่องจักรเด้พี่น้อง
เวลางามว่าง
ที่เดี๋ยวบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เครื่องจักรได้นี่พี่น้องค่ะ แต่ว่าลายออกมาสวยงาม งานประณีตงานฝีมือค่ะนี่ อื
ทุกอย่าง
ม เฮ็ดทุกอย่างคุณยายนะ คันอยากอันนุ่งผ้าถุงก็ตำเอง อยากได้สาด ก็ตำเอง <laughs> ผู้ใดผู้ใดมาซื้อก็ขาย ผู้ใดมาขอก็ให้ ใจบ่อีแม่ข่อย <laughs> ทำเองใช้เองนักเลงพอ ใครมาขอก็ให้เสย สุดยอด
โอ้ย
เมืองทานังพี่น้องเอ้ย <laughs> ทานังตำหูกตำหูกนี่บ่ธรรมดาได้
ลงล่างลงล่าง ลงล่าง
<laughs> เซ็กซี่วันนี้ <laughs> ท่านั่งสุดเซ็กซี่วันนี้ <laughs> ผู้ซอยก็บ่ธรรมดาเด้เฮ็ดงานอยู่หมดมื้อแต่ก็ยัง มาซอย แหย่สะอันเขาเอิ้นเขาเอิ้นแหย่อิหยังก็แม่
เสือ
ฮะ
นี่
เนี่ยศาสตร์
แหย่ไหล
เนี่ยศาสตร์
เขาใส่อิหยังเขาใส่อิหยังก็แม่นี่อันนี้
ต้นกบ
ต้นไหลต้นกก
ต้นไหลต้นกกนี่พี่น้อง
ต้นกบต้นไหลนี่แหละ
อืมเอามาย้อมสี เสร็จแล้วก็เอามาทอ เบิ่งลายที่ได้พี่น้อง นี่ ลายที่ได้ที่เป็นจั่งซี้ นี่คือยังบ่ทันได้ตัดนะคะ งามบ่ค่ะ สวยงามไหมคะ พี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่คือฝีมือล้วนๆ ก็สิได้ออกมาผืนหนึ่งพุ่น ความสุขเล็กๆน้อยๆของตากับยาย อยู่บ้านอยู่ช่อง เลี้ยงหลานพร้อม ช่วงหลานไปโรงเรียนก็มานั่งตำสาด
ร้านตั้งสามโต
<laughs> เลี้ยงหลานสามตัว <laughs> ช่วงหลานไปโรงเรียนก็พากันมานั่งตำสาดเซ้ยพุ่นแหล้วบ่นอนเว้นเลยพี่น้อง
ดึงออก
แต่ลางเทื่อลางเทื่อง่วงนอนก็ว่าหลับคานี่เลยว่าซั่น <laughs> ตามไปตามสาดไปนำ ง่วงนอนก็นอนนี้ ตื่นมาตำไหม <laughs> คนขยันแห่งชาติ <laughs> คุณยายสมจิตและคุณตาอ้วน แห่งบ้านระหาร อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ วิธีการแหย่เลยพี่น้อง ปุ๊บปั๊บไก่สิแล้วแล้วตัวนี้ไก่สิได้พื้นหนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้จะได้แล้วหนึ่งผืน
น้ำ เดี๋ยว ไปต่อกัน
พ่อนี่ขยันที่สุดเป็นคนที่ขยัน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  ยายก็ขยัน
ยันบ่คือ
ลูกเต้าลูกเต้าออกมาขยันเบิดสุคน <laughs> สามสีพี่น้องขยันเบิด ข้อยก็ฮู้แล้วว่าข้อยขยันคือไผข้อยก็ขยันคือพ่อกับแม่นี่เอง นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านกับพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้านเรา จะไปไหนคุณนาย สิไปใส่คนสวย จะไปไหนคะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อุ้ย
วันนี้อยากซดน้ำร้อน
<laughs> อยากสดน้ำร้อนๆเพราะเมื่อคืนมันแห้ง
ๆแห้ง
<laughs>
เมื่อคืนสลบสลายแบบไม่รู้ตัว
มือมือคืนเกิดหยังขึ้น
จ้างว่าขืนเป็นทรงลูกนอนจะได้รับไปกับลูก
<laughs>
หลับสนิทแบบไม่สนใจอะไรเลย
หลับสนิท <laughs> ไม่เอาอะไรสักอย่าง
เอาอะไรสักอย่าง
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องกล้วย หน้าบ้านก็มีแต่กล้วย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  <laughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้องค่ะ ต้นกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ อือ ปลูกทุกอย่างอีหลีเลยค่ะพี่น้อง กระเจี๊ยบอันนี้พอแต่แห้ง พอแต่มันแก่จักหน่อยเราก็เด็ดออกนะคะพี่น้อง สามารถเอาไปต้ม เป็นน้ำสมุนไพรได้แซ่บนะคะนี่ กระเจี๊ยบสดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเอาไปใส่ต้มปลาต้มหยังก็ได้เด้อค่ะ นี่ เอ้ย เบิ่ง อืม นี่ อู้ เอ้ยดอกไม้ ดอกไม้ดอกไหลหน้าบ้าน นี่ค่ะ ธรรมชาติ ขยันความขยันของคุณยาย นี่ค่ะดอก ดอกไม้ก็ปลูก ปลูกซุปลูกซุอย่าง ผักเขียบ อุ้ยผักเขียบผักเขียบผักเขียบ สุกแล้วไป โอ้ยผักเขียบหน่วยนี่คือขี้ร้ายแท้ ยายว่าก่อนก่อนสิมานี่ก่อนลูกเต้าสิมานี่สุกหลายหลาย หน่วยดก ทางนี้ก็จะเป็นขิงค่ะ ขิงบ้าน ขิงบ้านนี่จะหอมนะคะนี่ สุดยอด นี่แหละค่ะให้เบิ่งบรรยากาศ สบายสบายธรรมชาติหน้าบ้านค่ะ มารอบนี้บ่ได้ไปบ้านสวน เดี๋ยวรอบหน้าจั่งสิไปมื้อนี้เวลาน้อย ยอดดอกไม้ งามบ่คะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ